เมนูบ้านบ้านสไตล์ปักใต้ร่อยร่อยมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้ชวนมาร่อยเผ็ดร้อนกับแกงป่าปลาทรายแหลกันอีกแล้วค่ะวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่ครัวที่ชุมพรบ้านแอนเองค่ะเพื่อนๆรับรองความร่อยจัดจ้านติดใจยกบ้านเหมือนเดิมค่ะว้าแล้วก็ไปเด็ดใบยี่ร่ากันนะคะที่ชุมพรบ้านแอนเรียกว่าใบร่าค่ะเพื่อนๆแม่ปลูกผักไรก็งามงามทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆก่อใหญ่ๆเลยเดี๋ยวกลับไปบ้านรอบนี้ต้องปลูกผักให้งามงามเหมือนแม่บ้างแล้วค่ะปลาทรายและเอาแต่เนื้อแบบนี้นะคะเอามาแกงบอกเลยว่าร่อยมากๆวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปตั้งหม้อใส่เครื่องแกงเผ็ดเคยแล้วก็น้ำเปล่าลงไปค่ะวันนี้แอนก็ใช้เป็นเครื่องแกงพริกสดเหมือนเดิมค่ะเอามาแกงป่าแบบนี้จะได้หอมร่อยค่ะคนเครื่องให้ละลายเข้ากันแล้วเวลาแอนทำแกงป่าแบบนี้ก็จะตำพริกไทยดำแล้วก็พริกสดเพิ่มลงไปด้วยใส่เครื่องที่ตำไว้ลงไปในหม้อแล้วก็รอน้ำแกงเดือดค่ะน้ำแกงเดือดก็ตามด้วยปลาทรายลงไปได้เลยบางพื้นที่ก็เรียกปลาทรายว่าปลาเห็ดโคนนะคะปลาทรายที่เพื่อนๆเห็นก็ฝีมือแม่แอนตกเองเหมือนเดิมค่ะแม่บอกว่าเอามาแล้แต่เนื้อนะคะกินง่ายแล้วก็ร่อยมากๆแอนปรุงรสด้วยแป้งว่านลงไปนิดหน่อยแค่นั้นเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาเพิ่มเลยนะคะเพราะว่าความเข้มพอดีแล้วจากนั้นก็ตามด้วยใบร่าลงไปเลยค่ะใบร่าเก็บมาแบบสดๆหอมร่อยแน่นอนบ้านเพื่อนๆเรียกแกงแบบนี้ว่าแกงไรกันบ้างคะแม่บอกว่าบางคนก็เรียกว่าแกงเผ็ดเผ็ดแกงโพลงหรือว่าแกงพริกก็ได้ชื่อเรียกแกงมีหลายแบบเหลือเกินค่ะเพื่อนๆแกงป่าของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกลิ่นหอมมากๆเพื่อนๆคนน้อยยังไม่เคยลองนำปลาทรายมาแล้วเอาแต่เนื้อแอนแนะนำเลยนะคะบอกเลยว่ากินหมดแบบไม่เลือกเข้าน้ำเข้าเนื้อร่อยมากๆเมนูแรกของบ้านแอนวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมีแกงป่าแบบเผ็ดร้อนร่อยๆแล้วก็ต้องมีปลาเค็มทอดมากินคู่กันวันนี้แม่ก็มาบอกเคล็ดลับการทอดปลาทูห่อเมติดกระทะแกก็จะเอาไปเคล้ากับแป้งข้าวเจ้านะคะวิธีการนี้ก็จะเรียกว่าการเคล้าแป้งแห้งนะคะไม่มีการผสมน้ำลงไป
ไอ้ตัว ตัวยังเปียเปียเลยมันยัง ไปเลย
เคล้าแป้งให้ทั่วตัวปลาเลยจากนั้นก็ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนใช้ไฟกลางในการทอดวันนี้จะทอดทั้งหมดสามตัวเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็หั่นพริกหอมแดงแล้วก็น้ำส้มเคยข้าวไว้แล้วนะคะวันนี้ก็ได้แอบถามแม่ด้วยนะคะว่าปลาทูมันกับปลาทูหอมมันต่างกันยังไงปลาทูมันเขาเนื้อจะแน่นเนื้อมันอร่อยแต่ไม่แห้งมีความเค็มน้อยกว่าปลาทูหอมค่ะส่วนปลาทูหอมจะมีรสชาติเค็มกว่ามามีเนื้อละเอียดเหมือนปลาอินทรีเค็มเลยค่ะเพื่อนๆเนื้ออร่อยแล้วก็จะแห้งกว่าปลาทูมันปลาทอดก็จะหอมมากๆเลยค่ะและก็จะเก็บได้นานกว่าปลาทูมันค่ะเอาเป็นว่าชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นค่ะเพื่อนๆทอดปลาทูหอมเสร็จแล้วก็โรยหอมแดงกับพริกลงไปได้เลยค่ะแล้วก็ราดน้ำส้มเคยข้าวลงบนปลาแบบนี้เลยแค่เห็นแบบนี้ก็รู้แล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้มีข้าวมดโมอีกแล้วค่ะมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ
เอาได้เลย แม่ถือไม่เข้าขยับอะค่ะ เอาหัวมาเอาหัวมาวาง ได้ค่ะ โอ้ ชุ่มฉ่ำโอ้โหสุดยอดยิ่งจัง